Entity ชุดก็จะโยงไปหา Relationship สั่งตัดครับ โดย Relationship สั่งตัดก็จะโยงสามารถโยงไปหา Entity โรงงานครับ โดย Entity โรงงานนี้จะแบ่งย่อยได้ 4 Attribute คือ รหัสโรงงาน ชื่อโรงงาน ที่อยู่ เบอร์โทรครับ แล้วย้อนกลับมาที่ Entity ชุดนะครับ โดยจะโยงสามารถโยงไปหา Relationship มีรายการครับ โดย Relationship นี้ก็จะโยงต่อมาหาอีก Entity หนึ่งคือ Entity การเช่าครับ โดย Entity การเช่านี้จะแบ่งย่อยได้ 3 Attribute คือ วันที่สั่งครับ รหัสการเช่า แล้วก็ยอดรวมครับ โดย Entity การเช่านี้ก็จะโยงต่อมาหา Relationship เช่าครับ โดย Relationship เช่านี้ก็จะโยงหา Entity ลูกค้าครับ โดย Entity ลูกค้านี้ก็จะโยงแบ่งย่อยได้ 4 Attribute คือ 1 รหัสลูกค้า ชื่อนามสกุล ที่อยู่ เบอร์โทรครับ และนี่คือการออกแบบ Assignment ที่ 2 ER Diagram โดยผมนาย Tanapoom Petchpoo ครับ ขอบคุณครับ